ยาย เจ้าเฮ็ดหยังหื
เฮ็ดหยังอยู่นี่
หื
ฮะ
เจ้าเฮ็ดหยัง
เจ็บในหยาออกจากข้าว
อืม เฮ็ดให้ไผ
โอ้ย
เฮ็ดให้ไผฮะ
เฮ็ดให้เจ้าของ
นึกว่าเฮ็ดให้ลูกโอ๊ยอุตส่าห์ฟังคำตอบ
เฮ็ดให้โอ้ยเหียเหมือนหลงหาแม่มึงเอ้ย
เฮ็ดให้หลาน <laughs> ให้หลานเฮ็ดให้วะ
กูอุตส่าห์เฮ็ดให้ดี มึงไม่เฮ็ดให้กูว่าดี เอาวะเนี่ย เอาไหม เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน กลัวไหม
ใกล้แล้วไปเดี๋ยวนี้
ใกล้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คุณลูกขา
อื มขอบคุณค่ะคุณแม่
เสร็จแล้ว
อืม เอาไว้มามื้ออื่น
เดี๋ยวก็ไปนอนแล้วค่ะ
นอนได้แล้วค่ะแม่